เพื่อที่จะได้เล่นบนคอมได้นะก็จริงๆก็เล่นบนมือถือด้วยแหละนะเพียงแต่ว่าอันนี้เราจะอัดคลิปไงเราก็เลยแบบว่า เออลงบนคอมนิดนึงแต่จริงๆคือไม่ได้ลงคอมเพื่อที่จะอัดคลิปนะแต่รู้สึกว่าเล่นในคอมแล้วแบบจอมันใหญ่มันน่ารักอืมมันเล่นง่ายนะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกำลังโหลดข้อมูลอยู่ลืมไงลืม ลืมเข้าเกมรอนะ ก็ จริงๆไม่มีอะไรมากนะคะคือว่า พีทอะ <laughs> เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะคะวันนี้วันแรกเลยนะก็สนุกสนานนะคะสำหรับใครที่เคยเล่น DOT มาเล่น DOT มาก่อนหรือว่า Dota นั่นเองนะก็ น่าจะชื่นชอบสำหรับเกมนี้นะคะก็เป็นเกมฮีโร่อีกเกมนึงน่ารักนะกุ้งกิ้งนะ ก็มีอะไรมาบ่นนิดนึง <laughs> ก็คือว่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ไปลงสมรภูมิหรือว่า arena มาใช่ไหมคะอันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะคะลืมบอกนะพอดีเซิร์ฟใหม่ก็คือเซิร์ฟที่สามนะคะเพิ่งเปิดวันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะตอนนี้คือพีบีลง arena ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้จะบอกว่าไปลง arena มาใช่ไหมอันดับตอนนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบห้า ใช่ปะพลังโจมตีเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย แล้ว อืม ไปเจอคนหนึ่ง เนี่ยอีตาคนเนี้ยคือถ้าชนะอีตาคนเนี้ยได้ประมาณว่าพลังโจมตีของพีทพันหกใช่ป่ะแต่ของอีตาคนเนี้ยเยอะกว่าพีทประมาณร้อยสะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะพลังโจมตีของเขาเยอะกว่าแต่ด้วยความที่เราโลภถ้าเราชนะมันได้เราจะขึ้นไปอยู่อันดับที่ หนึ่งพัน นะคะจาก สามพันสองร้อย เป็น หนึ่งพัน นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบลองเสี่ยงดู นะ พอลองเสี่ยงปุ๊บนะเดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังกันว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ผลก็คือแพ้นะทุกคนก็เห็นผลแล้วนะเรามาฉายซ้ำความเจ็บปวดนะเดี๋ยวเราจะให้ดูความโกงของฮีโร่นะว่ามันขี้โกงมากจริงๆนะคะ นี่ มี Earthshaker ด้วยนะแต่ตอนแรกไม่คิดว่าจะชนะนะเนี่ยตอนแรกเนี่ยตอนนี้คิดว่าอุ้ยแพ้แล้วแม่งโดน stun หมู่นะที่ใดได้เออกูกล้าฉันพลิกสถานการณ์กลับมานะ combo กันกับซุดนะแล้วแหมลีน่ามาอีกตัวหนึ่งนะโอ้โหเหลือลูน่าตัวเดียวดูสิลูน่าตัวเดียวกับอีกสามตัวนะคะพี่พี่คิดว่าโอ้ยยังไงชนะแน่นอนกรุณาสังเกตที่เลือดลูน่านะคะดูมัน แล้วมัน ulti มึงเพิ่ง ulti ไปเมื่อกี้แล้วทำไมมึงมี ulti อีกรอบได้ยังไง ขี้โกงมากอะ เออขี้โกงมากสุดๆแบบตอนนั้นนี่แบบอะไรอะอะไรอะแพ้ได้ไง <laughs> คือมาบ่นแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไร ก็สำหรับใครที่ จะมาเล่นนะคะ บอกเลยเกมนี้สนุกมากจริงๆนะคะ ก็เขาก็จะมีภารกิจให้เรานะในแต่ละวันนี่ไปดูฮีโร่นะ อ่า ใช่ไหม แล้วก็จะมีภารกิจนะ มีกิจกรรมประจำวันด้วย แจกของเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็จะมีภารกิจใน ในแต่ละ quest นะ ให้เราทำแล้วเราก็จะได้รางวัลตามนี้นะคะ ส่วนถ้าเราลง arena และอันดับเราแบบว่าขึ้นเยอะ เราจะได้เพชรเยอะนะคะ ก็คล้ายๆ Hello Hero เลยนะ แล้วก็มีหีบสมบัติให้เปิดฟรีนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าพี่วีเปิดครบไปหมดแล้วนะคะ ก็เปิดเพื่อจะสุ่มฮีโร่นั่นเองนะ โอ้ยสนุกค่ะ ถ้ายังไงอยากให้ลองมาเล่นกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนาน ตอนนี้พี่บีลงให้ดูไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า Energy หมดแล้วนะ ก็น่องไก่นั่นเองนะคะ เออ มันมีส่งน่องไก่ให้กันได้ไหมเนี่ยเกมนี้ ถ้ายังไงอย่าลืมลองมาเล่นกันดูนะคะ ก็โหลดได้ใน Play Store แล้วก็ App Store เลยนะ จากเกม DOT ARENA นะคะ D O T เว้นวรรค A R E N A นะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะจ๊ะ เซิร์ฟสามนะ อย่าลืมนะ วันนี้พี่บีไปก่อนละ บายบี